แกงสามสายสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องครับ
ครับผม
ทำเมนูอะไรครับ
วันนี้ทำอุ๊กไก่ครับผม ที่เป็นอาหารของทางเชียงตุงเชียงแสนครับน้ำพริกโต๊ะขู่ปันครับผมแล้วก็จะมีจิ้นลุงครับจิ้นลุงเป็นอาหารของแม่ฮ่องสอนของไทยใหญ่ครับผม
คุณรู้คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
อธิบายเรียบร้อยแล้วครับรู้เรื่องไหมครับ
รู้เรื่องครับ
ทีมงานรู้ไหมครับว่าในน้ำพริกเนี่ยใส่อะไรบ้าง
หมูสามชั้นครับ
อย่างเดียว
อย่างเดียวที่รู้ตอนนี้ครับผมเจ๊
เดี๋ยว
น้ำพริก
พริก
มีใครรู้อะไรบ้าง
อ่าตอนนี้ที่รู้วัตถุดิบหลักมีตรงนี้ครับเดี๋ยวเราทำไปทีละขั้นตอนครับเชฟ
ก็คือไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้ครับผม
หัวหน้าทีมรู้เครื่องปรุงอย่างเดียวแต่ลูกทีมไม่รู้
เดี๋ยวผมอธิบายซ้ำอีกรอบครับผม
แล้วแบ่งงานกันยังไงครับ
จะมีป่าปื้มนะครับมีคิวนะครับที่จะหั่นเครื่องแกงก่อนนะครับส่วนเบลเขาจะรับผิดชอบของทอดนะครับลุงต่อยจะรับผิดชอบเรื่องการนึ่งข้าวเหนียวครับ ใจแอนกับเพลงครับจะหั่นเนื้อสัตว์รอ